สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's Blood and Gears ก็แฟนเกม Five Nights at Freddy's กะไปดูในเกมดีกว่า ไปแบบรวดเร็ว วันจันทร์โอ้สคริปต์ <coughs> กดอะไรไม่ได้ ว้าวมีประตู
Uh, hello?
เออสวัสดี
Hey, kid.
เชลมี
It's me again.
เฮ้ยหนู นี่ฉันเองนะ
Hey, congrats on finishing your first night.
นาย
That wasn't so bad now,
ผ่าน คืนแรกมาได้
was it?
ไม่แย่ใช่ไหมล่ะ
Well,
Glad to hear it.
ก็
Now listen,
อ่า ดีใจที่ได้ยินนะ
I was wondering if you could do a favor for me. You'd be paid overtime.
เดี๋ยวฉันจะ
uh, what is it?
จ่ายนอกเวลาให้
Well, I've received some complaints about a certain game in the arcade.
ก็
I believe it's called uh, Freddy on the Run or something.
มี รายงานจาก ตรงเขตเล่นเกมว่า
Anyway, apparently the game starts freaking out after you reach a certain score, and I thought maybe you could try it out and figure out what's going on.
ทูเฟดดี้ เล่นไป ถึงระยะ สกอร์หนึ่งแล้วมันเกิด เรื่องแปลกๆนะ
Hey, you've always been better at technology than me.
So you're gonna pay me overtime to play an arcade game?
ก็จะจ่ายเงินนอกเวลาเพื่อให้ผมไปเล่นเกมเนี่
<laughs>
ยนะ
Uh, yeah, that's a funny way of looking at it.
ใช่ฟังดูสนุกใช่ไหมล่ะ
I suppose so, yeah. Yeah, that's not the whole story, though. You know, keep in mind, Freddy and the crew may still be wandering around.
ก็
I know Bonnie and Chica like to frequent that area sometimes, so
ระวัง ชิก้ากับบอนนี่ มันไปอยู่แถวๆนั้น
just stay on your toes. Oh, oh, and here's a tip.
โอ้
Some of the previous guards have reported that the bots don't react too well to bright lights in their eyes.
คำแนะนำนะ
So, if they get too handsy, you might try that.
Got it. And yeah,
โอเค
I guess I could do that.
Haha, perfect. I really appreciate the help, kid.
อ่าเยี่ยม
Thanks. I'll talk to you later, okay?
ขอบคุณ
Bye now.
บ๊ายบาย
Bye.
บายว่าอะไรครับนี่เปิดมาเจเรมี่ก็ใช้โดนใช้งานแล้ว เจเรมี่บอกว่าชิก้ากับบอนนี่มันไปอยู่แถวอาณาเขต Arcade เกมนะก็ระวังไปด้วยนะแล้วก็มันไม่ชอบให้เอาไฟไปจี้ตามมันบอกแค่นี้นะโอเคนี่เหรอเครื่องที่เป็นปัญหาอืมอ่านี่ไงใช่โอ้โอ้ Arcade โอเคอ่าต้อง X จำเหรอ space bar ไม่มีใช่ไหมเอ๊ะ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 ไม่มีไม่มี
Gotta go.
ตึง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 ก็จะอะไรอ่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาทำอะไรอ่ะมาเล่นเกมครับพี่ผมผมมาเล่นเกมโอเคแหมมีการมาดูแล้วด้วยเป็นห่วงเป็นห่วง เจ๊ เอ๊ะอะ ไม่มีไม่มีไม่มีว่าจะ มาทำอะไร สงสัยเขาอยากจะมาเล่นเกมกับเรา เมื่อกี้เขามาดูไงแบบว่าเล่นเสร็จยังจะได้เล่นต่อ เออเออ พุ่งมาทีพุ่งก็มาทีอ่ะอะ ยังไม่ไปอีกอะ จะมาทีเกิน ดึง เอ๋ ไม่มีไม่มี ไฟฉายก็ส่องส่องตามันทีเดียวก็คือ อ่ะ นี่ ไฟฉายจะหมดแล้วก็ทานไฟฉายหน่อย เก็บในเกมได้มาถึงนอกเกมเลยไอ้ยกดผิด อาจะ อยากเล่นเกมอ่ะ อ่ะอันนี้ก็มาดูอีกแล้วไปหาพิซซ่ากินไปไฟฉายจะหมดแล้ว อืมว่าแต่หุ่นมันดูแบบว่าปุกปุยมากเลย อ่ะกดผิดอ่ะ กดผิดมันต้องกดกระโดด อะ ไฟฉายจะหมดแล้วอ๋อ ไม่ไม่เร็วเร็วมึงต้องมึงต้องเก็บไฟฉายนะ เออ อันนี้ย่อ คงไม่มีแบบว่าย่อมาเงียบๆใช่ไหม ทำไมชิก้ามันไม่ไปหาอะไรกินวะไอ้นี่ก็ด้วยไม่มีอะไรให้ทำเลย แล้วตัวเราก็ไม่ตกใจด้วยนะแบบ ไปทำอะไรกันเนี่ย ไม่ใช่โอเค อืม อ่า ซ้ายขวาเลยนะมึงเอาไม่วะ เฮ้ย อืมหยุดหยุดหยุดใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ทำไมถึงชอบมาตอนอันนี้แล้วทำไมกระโดดถึงเป็นแซด กระโดดเป็นแซดจำไว้จะมากด spacebar ทุกรอบเลย ไปฉายได้แค่ก้อนเดียว ไม่ไปหาอะไรกินสักทีวะมึงเนี่ย หวานระแวง หวานระแวง เอ้ย อันนี้อ่ะไม่มีใช่ไหม วันนี้น่าจะไปหาอะไรทำแล้ว เออ จริงเหรอ จริงวะไปหาอะไรทำจริงวะน่าจะหันมาอยู่ข้างๆนะ กดแซดกระโดดไม่ให้กดสเปกบาร์ แล้วจะปั๊บปั๊บ จะไม่มีไม่มี อ่าอ่าได้ยินนะ เจ๋อันนี้มันมีเอ้ย นัดกันเหรอ นัดกูด้วยสิถึงได้ไม่อยู่ อันนี้ก็มาบ่อยจัง ไฟฉาย ผ่านไฟฉายตากบ มันได้ยินเสียง ฟ้าก็ร้องหกโมงบ้านใครมันมืดขนาดนี้วะ นี่หน้าหนาวแล้ว พี่ครับผมส่องได้อีกรอบหนึ่งไฟฉายก็หมดแล้วพี่ เอ๊ะ ท่านแน่ อย่ามาตอนนี้ไฟฉายยังหมดเว้ย เอ้ยไฟฉายหมดแล้วอะ ฆ่ากูเถอะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนหลอกอ่ะยิงไม่นาน เนี่ย <laughs> ก็ไฟฉายหมดเลยทำไงนี่ ไฟฉายหมด game over อืมแล้วไปอยู่ในหมีกัน แม่งมาถี่เหลือเกิน ออกมาหน้าเดสก์ท็อปเลย delete อะไรอะ <laughs> ตายทีเดียวโดนส่งมาหน้าเดสก์ท็อปเลยเหรอไม่มี continue continue แล้ว ไปคลิปไปคลิป ขอบคุณครับ เมื่อกี้เราได้สกอร์เท่าไหร่สามสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย
Bring it on!
อ๋อได้พันหนึ่งกลับไปที่สกอร์พันหนึ่งแล้ว ไม่มี ยังไม่มา มันไม่ใช่มองผลได้นะ อาจ้า ไปซะไปไหนก็ไป อืม อืม อะไร นักหนาฮะ อาจจะอะอะอะไม่มี เก็บไปฉายได้แค่ก้อนเดียว อะป้าสวัสดี ก็ ปิดทริปไปก็ได้มั้งอ๋อทำสกอร์ให้ได้หนึ่งเก้าสาม ต่อไป จะกด spacebar กระโดดกันลืม ลืมตัวกดผิด ซ้ายก็มีขวาก็มา นัดกู นัดกูด้วย อยู่ได้ออกไป อืม ทานไปใช้ขอทานไปใช้หน่อย โอเค ขอให้มีเสียงทุกรอบแล้วกันนะ เสียงเดินอะ อันแน่ ไปซะ เฮ้ย โอ้ย มันหันซะ หันเกิน โอ้ย พี่ครับ ผมจะตายเพราะพี่อีกแล้วใช่ไหม ผ่าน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  เออ เออ ไอ้นี่ก็มันชอบจริงๆเลยนะ เฟรดดี้อยู่ไหน เฟรดดี้นั่ง นั่งมองเราเปล่าวะ กดผิด เออ เสียงเดินนี่ชัดเจน แต่ว่าตัวละครมันปุกปุยมาก น่ารักมาก โอเค มึงเริ่มไม่น่ารักละ มึงจะเริ่มมาถี่ละ จะมาถี่ไปไหน เอ้ย พี่ครับ ถ่านไฟฉายผมก็จะหมดแล้วครับพี่ โอเค ขนตาสวยดีนี่ โอเค ต้องมองรอบๆ เผื่อมันแบบว่า ไม่มีเสียงสปริง โอ้โห กด Z ไม่ใช่กด spacebar อืม บอกกด Z ไม่ใช่ spacebar โอ้เริ่มห้าร้อยเลย อย่าบ่อยสิ เอ๊ะ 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 ได้พอดี X X กด X Z Z X Z แน่ปล่อยแล้วเรา X Z Z ปั๊บปุ๊บปุ๊บไม่มีไม่มี X อืมไม่มีไม่มีไม่มีใช่ไหม Z กด Z กด X มันได้ยินเสียงแปลกๆคิดไปเอง Z อ่ะแต่อ่าเนี่ยแต่เนี่ยของจริงเฮ้ย come back soon กลับมาเร็วๆเออกด X โว้ยไม่ใช่ Z โอ้ตายตายยิงนานไหมมาทีก็จริงอ๋อไฟฉายน้อยไฟฉายอ่าเรียบร้อยฆ่ากูเถอะฆ่ากูเถอะโอ้ผ่านไปเฉยก็หมดก็กดว่าไปหลายรอบอยู่นะไม่เป็นไรเริ่มใหม่อืมไป X เออ X กระโดดโดดใส่หน้ามึงเนี่ยมานี่ไม่เจอไม่ต้องมาไม่ต้องมาหยุดก่อนฐานครับฐานฐานจะหมดแล้วหนึ่งเก้าแปดสามหนึ่งเก้ามาทำไมสองตัวหนึ่งเก้าหกเออยินดีต้อนรับกลับอะไรยินดีต้อนรับกลับ
The hell?
อะไรวะยอกาซ่าเหมือนเป็นรูปอะไรสักอย่างเฮ้ยใครอะพระเพชรเหรอหรือว่าหน้าเราจริงๆอาจจะเป็นหน้าเราก็ได้เนาะจบแล้วโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับเกม Fantasy Blood and Gear ก็โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับอันนี้ก็บ๊ายบาย